มาดูว่าทำไมเขาถึงหายไป สำหรับใครบางคนที่หายไป อืม เขามีความรู้สึกว่าตอนนี้เรื่องราวระหว่างเรามันได้จบลงไปแล้ว ในตอนนี้ที่ผ่านมาเขาอาจจะมีความรู้สึกว่ามันมีเรื่องราวที่เขาจะต้องเลือก มีเส้นทางให้เขาต้องเลือกเดิน แล้วเขาก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันหนักและเหนื่อยเกินไป บางทีเขาก็ไปพร้อมกับการแบกรับสิ่งต่างๆ มีการขนข้าวของออกไป หรือเดินหายไป เขารู้สึกว่าเราแตกต่างกันจนเกินไป มีอะไรหลายๆอย่างที่เราเข้ากันไม่ได้ ราวกับขาวกับดำ ปัญหาและอุปสรรคก็เยอะ มันยากมากๆที่จะทำให้ความรักนี้เป็นจริงขึ้นมาได้ ทั้งๆที่เขาก็รู้ว่าเราต่างก็มีความรู้สึกที่ดีให้แก่กัน เราสองคนเคยรักกันมากๆ แต่เขาก็คิดว่ามันจำเป็นที่เขาจะต้องเดินหันหลังจากไป ทั้งๆที่ได้มีความผูกพัน เขาได้ลงทุนลงแรงบางอย่างเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้พอสมควร แต่ความสัมพันธ์ก็ดูว่ามันอยู่ในความมืดสลัว ดุจช่วงเวลากลางคืน ที่หาแสงสว่างไม่เจอ มันมีความอ่อนไหว ความเอาแต่ใจ ความเจ้าอารมณ์ ความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจอยู่ในนี้ เขาไม่สามารถหาทางออกได้ ปัญหาต่างๆไม่ได้รับการแก้ไข เขารู้สึกอึดอัดมาก มันไม่มีหนทาง ที่เขาคิดว่ามันจะแก้ไขอะไรได้อีกแล้ว เขาจึงจำเป็น ที่จะต้องเดินจากไป